สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันครึ่งสลึงราคาทองหนึ่งสลึงราคาทองสองสลึงบวกค่ากำเนิดประจำวันนี้ประจำวันที่ยี่สิบสี่เดือนสิงหาคมปีสองห้าหกสามราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดหรือราคาทองตามน้ำหนักของทองแต่ละชนิดวันนี้ราคาทองฮั่วเซ่งเฮงราคาทองจินหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองโอโรราทั้งนี้ราคาทองห้าร้านดังเยาวราชแม่สินก็อัปเดตราคาในช่วงที่แม่สินบันทึกวิดีโอเท่านั้นนะคะก่อนที่จะซื้อควรได้ตรวจสอบกับทางร้านกับทางเจ้าหน้าที่ทางร้านก่อนนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีคำถามอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดมาคุยมาซักถามแม่สินได้นะคะ เอ่อบางข้อมูลแม่สินก็อาจจะมีข้อมูลให้นะคะแต่ว่าบางข้อมูลแม่สิน อาจจะไม่มีให้นะคะก็ต้องตอบตามตรงนะคะเพราะว่าแม่สินก็มีข้อมูลเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะแต่ว่าก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดมาคุยมาทักทายกับแม่สินได้นะคะไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่าวันนี้ราคาทองตามน้ำหนักของทองมีรายละเอียดยังไงบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ ราคาทองตามน้ำหนักของทองทองหนึ่งบาทตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาททองครึ่งสลึง สามพันหกร้อยสิบสาม บาทค่ากำเนิดเฉลี่ยห้าร้อยบาทรวมเป็น สี่พันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท ทองหนึ่งสลึง เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทค่ากำเนิดเฉลี่ยห้าร้อยบาทรวมเป็น เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาททองสองสลึงหรือทองห้าสิบสตางค์ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ากำเนิดเฉลี่ยห้าร้อยบาทรวมเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ทองหนึ่งบาท สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทรวมค่ากำเนิดแล้วเป็น สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทค่ากำเนิดเฉลี่ยเป็นเพียงค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ทางสมาคมค้าทองคำกำหนดไว้เท่านั้นนะคะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านอาจจะมีราคาที่แตกต่างกันไปฉะนั้นควรที่จะตรวจสอบกับทางร้านกับทางเจ้าหน้าที่ของทางร้านก่อนนะคะขอบคุณค่ะ